ใครที่ชอบเดินทางไกลคันนี้ 12 ที่นั่งตอบโจทย์ที่สุดแล้วครับ
ขอขอบพระคุณสำหรับคอมเมนต์ทุกท่านด้วยนะครับที่ให้กำลังใจกันนะครับเราจะพัฒนาคุณภาพมาตรฐานให้ดียิ่งๆขึ้นไปนะครับวันนี้ผมอยู่กับ Hyundai H-1 นะฮะคันนี้ปี 2010 รถมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะฮะเจ้าของรถเก็บงานมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับช่วงล่างหักซ้ายสุดไม่มีดังขวาสุดไม่มีดังนะครับรถคันนี้จดทะเบียนเมื่อวันที่ 13 มิถุนายน 2553 คศ 2010 แทนนะครับรถสีเทาจากโรงงานนะครับไม่ได้กลับสีมานะครับจะมีแค่เก็บสีตามการใช้งานนะครับปัจจุบันที่รีวิวอยู่ตอนนี้รถไม่มีตำหนิแล้วนะครับยางกู๊ดเยียร์ทั้ง4เส้น 2 3 5 55 ขอบ 18 ปี 2020 นะครับก่อนหน้านี้ผมได้รีวิวไปรอบนึงแล้วนะฮะตอนที่ยังไม่ได้เก็บสีนะครับที่นี่เราเป็นศูนย์รับฝากรถยนต์โดยเฉพาะนะครับเราไม่ได้ซื้อรถมาขายนะครับถ้าซื้อมาเนี่ยจะเป็นรถที่ pre-order เท่านั้นนะครับคันนี้เครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบนะฮะ 2,500 ซีซี มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 5 สปีดอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ย 11.5 กิโลเมตรต่อลิตร ระยะทางใช้งานถึงปัจจุบัน 210,000 นะฮะ ตัวถังรถคันนี้มีความยาวขนาด 5.12 เมตรนะฮะ ความกว้าง 1.92 เมตร ระยะฐานล้อที่ยาวสะใจถึง 3.2 เมตร ความสูงหลังคา 1.925 เมตรนะฮะ รถคันนี้เป็นประตูสไลด์ธรรมดานะฮะ ไม่มีไฟฟ้าให้ปวดหัวนะครับ สีรอบคัน 100% นะฮะ เพราะว่ามีการเก็บสีให้แล้วนะครับ แล้วก็ขัดเคลือบสีเรียบร้อยแล้วนะครับ โครงสร้างรถคันนี้เดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมานะฮะ ไฟหน้าทั้งสองฝั่งก็ใสๆอยู่นะครับ จะไปชมภายในกันนะครับสำหรับคันนี้ภายในเป็นเบาะ 12 ที่นั่งนะฮะ แถวละ 3 หมดเลยนะครับ ทั้งหมด 4 แถวก็เป็น 12 ที่นั่งนะครับ เบาะตรงกลางก็จะพับได้นะฮะ สามารถที่จะเดินเข้าไปด้านหลังได้นะครับ เบาะก็จะมีรอยตามการใช้งานหน่อยนะฮะ แต่ว่าไม่มีขาดนะครับ Hyundai เนี่ยเขาเป็นรถที่เซ็ตโครงสร้างมาเพื่อบรรทุกผู้โดยสารโดยเฉพาะเลยนะครับ ดูตามเล่มเนี่ยบรรทุก 12 ที่นั่งเลยนะฮะ รถบางค่ายเนี่ยจด 11 ที่นั่ง แต่จริงๆแล้วช่วงล่างเนี่ยไม่ได้เซ็ตมาเพื่อบรรทุกผู้โดยสารเลยนะครับ บางค่ายก็ทำเป็นถุงลมขึ้นมา แต่ถุงลมก็ดันเป็นถุงลมเล็กอีก ก็ทำให้เวลาที่บรรทุกผู้โดยสารเยอะๆเนี่ยถุงลมแตกนะฮะ ก็ทำให้เสียเวลาในการเดินทางไปด้วยนะฮะ แต่คันนี้เนี่ยเซ็ตมาเพื่อผู้โดยสารโดยเฉพาะนะฮะ ที่เซ็ตช่วงล่างแข็งไม่ใช่ว่าแข็งกระด้างนะครับ รถเนี่ยยังนิ่มอยู่เลยนะฮะ เพราะว่าสปริงเขาเนี่ยเป็นสปริงยาวนะฮะ เบาะก็จะมีรอยตามการใช้งานนะฮะเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับ รถมือ2นะฮะไม่ใช่ป้ายแดง ชิ้นส่วนอุปกรณ์ต่างๆของรถยนต์เนี่ยก็จะมีสึกตามการใช้งานนะฮะณวันที่ผมตรวจเช็คตามมาตรฐานเนี่ยผมไม่เจอนะฮะถ้าผมเจอผมก็จะแจ้งเจ้าของรถเพื่อที่จะเก็บงานให้ได้เอาไปใช้งานแบบสมบูรณ์ที่สุดนะฮะแต่ด้วยคำว่ารถมือสองนะครับคุณเอาไปใช้งานคุณก็ต้องรักษาแล้วก็ดูแลตามระยะที่คุณใช้งานเข้าไปด้วยนะครับถ้าคุณไม่อยากพลาดชมการรายงานรถบ้านแบบตรงไปตรงมาให้กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะฮะแสดงความคิดเห็นของท่านเราจะได้นำมาปรับปรุงเพื่อที่จะให้มาตรฐานเราได้สูงขึ้นไปอีกนะฮะและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ